สำบายดีพี่น้อง เอาแม่นหยังหลวงมึงก็ท่านได้เปลี่ยน
มันหลงนี่แล้วสุด
ไปเบิ่งอันรถให้พ่อทำแม่พักกันไปเปิดรถไว้นั่นน่ะ
แล้ว
นี่ละติ
กางเต้นท์แล้วแล้วบัดนี้ ไปแอมขาเอียงเรียบร้อยว่าเหรียญต่อเนาะเอาลงมากลางแอมขาเรียบร้อยแล้ว
อืม
ยกเลิกเก็บอีกคือเก่าไปเก็บของก่อนพี่น้อง
พี่น้องมาแต่ใส่หลายแต่เนาะบัดที่นี่เนาะอุ้ยพี่น้องยายแหลมบ่นี่พี่น้องขมอด
พี่น้องทุกคนละ
โอ้ พี่น้องร้านค้า
แม่น
บาดพี่น้องเจ้าคือหลายแต่พอฮะบ่สนับสนุนก็แจกรถเอา
โอ้ยอพยพมาแต่อั่น
แล้วหมอลำก็เก่งน้ำกันและล่ะ
อพยพมาแต่พม่า
เออ
ตอนนี้อยู่ในศูนย์อพยพกันเลยเดี๋ยวนี้
หนีมาจากไหนเหรอฮะหนีมาจากเทือกเขาไหน
อันเมื่อกี้ของไหนนี่เหลี่ยมนะจะได้ว่าโสดโสดโสดอยู่ใส่นะ
ฮะ
บ่ได้ดนนะครับ เดี๋ยวผมก็ออกแล้วจักหน่อย
อ๋ออันนี้ก็บ่ค่อยเข้ากันนี่เนาะ
นี่ไงนั่งจอนนั่งจอน
ฮะ เอาตังค์มาบ่
ยึดรถพุ่นแล้วผู้ใดเสียเงินมา
เอาเงินน้ำเสียน่ะเสียเสียยืมเงินจะหาร้อยนะยืมเงินเนี่ยเขาได้หน่อย
ไปยืมน้ำมันพอเที่ยวได้หรอครับ
เอา เอา เอาเงินมาจากหาร้อยนะไปเป็นหนี้เขา
โอ้ยตอนนี้ข่อยบ่มีข่อยเติมน้ำมันแล้ว
กะลิตน
เบิดตลอด
มาหาเดี๋ยวนี้
ส่วน
ข่อยมี
มาหามีบ่ล่ะ
มาหามีเงิน
ข่อยมีอยู่ครับเติมเงินไอ้นั่นแล้วเติมน้ำมันแล้วเหรอ
จะขาร้อยปะ ฮะ
เออ มันมีอยู่
โอ้เสียวหาร้อย
คันมีบ่ได้ยากเลยเด้เสี่ยวเอ้ย
รถอยู่อยู่รถเขากับมี
ว่าเที่ยวไป
เติมน้ำมันนั่นแหล้ว
แต่พอพอดี
แต่นี่ก็สิออกไปฮอดปั๊มบ่นี่
พระบิดาขอเงินจะหาร้อยนะเดี๋ยวขึ้นให้ขอเงินจะหาร้อยนะ
เติมตั้งแต่เช้าแล้ว
ยืมยืม ยืมพ่อมีบ่หาร้อย
โอ้บ่ได้
บ่สิย่างไปเอาอยู่รถไทยเลยไหม
เออเราสิไปนา
เดี๋ยวนี้สิไปเดี๋ยวนี้น่ะ
ก็เข้ามานี่แหละครับ เข้ามาหลังเวทีเนี่ยผมมาอยู่นี่กันนี่แหละมาเข้ามาเลย
ยืมนี่ยืมนี่ใส่นี่สิถามถามมันไงไปถามยืมมันเลยไป
ของไอ้เทศบาลนี่แม่มันสะดวก
ไปถามยืมมันเลยไป
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย
อัน จอน
ไปมาเข่าดากจากของไงเนาะไป
แม่ค่ะหลายๆเด้อเพราะว่าจังไดก็เจ๊งแล้วล่ะ
เฮ้ยตัวบ่มีเงินอีหลีจิเลยนี่
แม่น
ได้ใส่ใส่ปะเนี่ย
ก็บ่มีแล้วตอนนี้
เอาเอาน้ำมันบ่ทัน
เว้ยคือว่าบ่มีสิมาเอานำเราจั่งใดล่ะ
ที่นี่บ่เหลือ
เติม เพราะว่าสิมันอยู่ได้อยู่ดอกได้อยู่
แต่มืออื่นสิไปไหนบ่นี่
ก็ไปนั่นจังซี่ล่ะก็ไป เขาไปก็ไปนั่นเนาะ
ครับ ไปอยู่ ไปอยู่นี่มีเงินไปบ่นี่
เอาจริงๆศรีสะเกษน่ะมักเว้าเดะ
เออ
บ่ได้บ่ได้บุลลีเดะแต่ว่าคือมักภาษาแหม
เออ ไปบ่ไป
เป็นภาษาที่จริงใจอีหลีเด้ภาษาศรีสะเกษนี่เป็นภาษาที่จริงใจแรง
เออจริงใจเนาะ จริงใจเนาะ
หรือว่าซื้อเกียรติได้นี่ไหม
ฮะ
สุรินทร์เนี่ยเว่าคือกัน
คือกัน
มันติดสีเกต
สุรินทร์แล้วก็รัตนบุรีจั่งซี้
ซื้อเลี้ยงพอเที่ยว
เอาให้ขาดตัวบ่มีเงินจังหวัด
เขาจะเว้า
เอาสิกินบ่กินนี่
เอากินกิน
กินบ่
ซื้อเลี้ยงพอเที่ยวกันนิดตุน
กิน
เออกินก็กิน
เที่ยว
ได้ล่ะยายแหลมแล้วมากินตัวดินเนี่ย
อย่าว่าแต่เราเครียดเด้
ถ้านางเป่าแล้ว
เราเครียดเด้ฮะ
ไปยายแหลมนั่งแล้วบัดนี้
เฮ้ยอุ้งยิงไปฮอดไกลแล้ว
อุ้งยิงกลับแล้ว
กลับแล้ว
บ่แม่นอุ้งยิงรถพนนท์เดินมันเลย
พอนนท์ก็กลับแล้ว
อ๋อรถอันนั้นรถเอฟซีของในบ้าน
รถแอดมินบ่โอ้นี่
เฮ้ยเอาหกล้อมาจอดตั้นเท่าไหร่เขาจะออกไงบ่ดิ
อืม
เออ
ก็ต้องออกละ ออกไปหยังนอนน้ำกันเนี่ย
ห่วย
โอ
อ้อกแม่
ย
ไปยึดบอกไปยืมเงินนั่น
เสียไปนอนเสียกันไปน่ะ
กลับบ้านแล้วเนาะกลับบ้าน
เอามาเด้อ
ฮะ
ฮะว่าจะไปที่บ้านนั่นไปปั๊ม
อ๋อแล้วแล้วเสียเฮาอยู่กับไผซั่นบัดนี้บ่คือนอนแล้วเดี๋ยว
เราก็อยู่กับไปติงเด้
ปั๊มยอดมือ
วุ่นทั้งวุ่นโอ้เงินเดือนน้องนางหางเครื่องออกครับ วันนี้ครับ
ก็ว่าดีแล้วไปยืมเขา
อ่า
ไปยืมหางเกียงไป
เงินเดือนตัดวิกออกครับ วันนี้น้องนางหางเครื่องเฮฮากันเลย
ยืมไปเจ้า
วันนี้ก็ยุดอีกวันนี้โอ้ยมวนตุบแล้ว
หาผู้เฮาสิยืมเนี่ยก็
ผู้เอ๋ยืมเงินเนี่ยยืมเงินหาร้อยได้ไหมบ่ที่แต่ผู้บ่มี
ซุมือเขาซุมือเขามาเก็บเงินติดโต้หรอกมันหาย
มีอยู่สองร้อย ยืมไปว่าสิได้นอนนอน
ทางพุ่นเงินเดือนออกพี่น้องเงินเดือนเฮาอยู่ไสล่ะบัดนี้
เงินอยู่รถ
กินข้าวแล้วไปบ่
โอ้มาไหนหน่อย
กินแต่เว้นหมดแล้ว
เป็นนางเป็นนางเฝ้าแม่ค้าเพิ่นบ่
พาไปวางแต่พงแล้วไป
เอาไปไปหยัง
ให้กินบ่
ผมไปจะไปอันนี้
เราจะไปไหนบัดเนี่ยเราจะไปไหน
ไปวางมาเลย
ว่าจะสิไปจังไหน
ไอเอฟซีพาไปเขาเขา
เขาไปหยังไม่ขึ้น
ไปเส้นเอ่อเส้นยังก่อนเส้นสปกเส้น
กลับมาทันบ่ล่ะบัดเนี่ย
อ่า
แล้วท่านจะย้ายไปไหน
บ่กลับมาทันงานพี่ไหม
เจอเขาว่าอยู่เล่นกลับบ้านไปเฮ็ดพดไปซ้ำไป เฮ็ดแล้วแล้วเที่ยงเดินทาง
เฮ็ดแล้วก็มาเนาะ
แล้วพวกยา
บ่ทันอยู่บ่
เอ้ย ไปเชื่อมไอ้นี่เฮ็ดนั่นเด้มันด่าฝนแล้วเด้
สิเมียบ้านเดี๋ยวบอกอยู่เนี่ย
คิดอยู่นี่ล่ะ
เจ้าอย่าพุ่มพุ่นน่ะ
อืมบ่ไกล
โอ้ตัวซื้อเหล็กนี่จักบาทเฮ้ย
มันบ่ไกล
ไก่
บ่แม่น
กันเฮาสิไปเนี่ยบ่มีไกล
ใกล้ๆนี้ใกล้ๆนี้
บ่ต้องไปบ่ต้องไป
โอ้บ้านขมอดมีอยู่สุบ้านเฮ้ย
บ่ต้องไปบ่ต้องไป
ขอโทษขอโทษ
อุปกรณ์เครื่องมืออยู่นี่ก็มี
นี่ก็ว่า นี่ก็ว่าสิออกไปจะนี่สิไปนอนบ้านน้ำลวกพะนะแสดงคือคือพ่อว่าแถวนี้ก็มีอยู่สุบ้านอยู่นะ
ต้องกันกับพ่อแหลม
ทำกันก็พ่อแหลมเหรอ
โอ้ย
แค่นี้ไปแลนแห้งบ่ได้เด้นี่ออกไปพ้นท้องนี่หรือหรือจะไปทั้งจังหวัดแลนแห้งบ่ได้
เล่นแห้งบ่ได้
นี่ตามลูกกับเมียเจ้าของ
ชื่อว่ายังไงว่าลูกศิษย์
พ่อว่าลูกศิษย์จะได้คู่บา
ผู้บาซะน่ะ
พ่อแหลมจะมีลูกกี่คน
ลูกอีดีก็สามคนนี่ล่ะ
สาม
สีสตี
ลูกเฮ็ดได้เล่นมาลูกเฮ็ดได้เล่นมา
จากหัวเข้านี่แหละ
เออหัวเข่านี่เฮ้ยตัวใดจากคนจากหัวเข่า
ที่มาไหม
ทิปอาบุนะ
ปานนั้นล่ะติ
เอาถามพ่อแหลมแล้วได้จากหัวเข่าเราสาม
ว่ามาเป็นตาตั้งโรงงานแหละ
โตได้ปะเนี่ยของโตได้
ก็มีอยู่นั่นล่ะสามคนน่ะ
ฮะ
มันอยู่สามคนน่ะ
อันนั้นเท่าที่เห็นไหมเนาะ
มึงจะบอกมันมีอยู่ในคลิปก่อนหน้านั้นอยู่
เออ
นี่มันมา
เออว่ามาแท้แท้ๆอีหลี
แท้ๆอีหลีน่ะ
จากหัวเข้าด้านเลยน่ะ
อะนับบ่ได้
ทำบ่ได้ เอาอย่าบอกเป็นสั้นบอกระบุตัวตนมาครับสวัสดีครับเอานี่มาไม่พอยืมเงินแน่ที่ไหน
ไม่ได้ให้ก็ยืมพ่อนึกว่าพ่อยืม นี่ยังเงินก็ออกติ
พอจะยืมหาหน้าที่น่ะ
เงินเขาออก
เงินเดือนบ่
ยิ้มไว้ยิ้มรวดเร็วยิ้มไว้
บอกเงินวีกเขาตัดวีกหางเครื่อง
กูหวงกับ
จิ้มมาละ
กูหวงกับหวงที่วางนี่เนาะ
เอาตอบมามันจะลงคลิปแล้วเนี่ย
เขาจะไปน้ำไอ้
ฮะ
หัวเข้าด้านนี้ลีแล้วเท่าไหร่
เขาเนาะ ไอ้หมูไอ้เขาเนาะ
จำบ่ได้
ตอบมาได้ไม่ไปหามาแหลมโต
นับบ่ถือ
พ่อได้เท่าไหร่ก่อน
สาม
สามตัวได้เฮ้ย
สาม
สาม
บ่แม่นสามเห็นแต่น้องตันแต่ละบ่แม่นน้องตันเนี่ยคนลาบ่
บ่บ่บ่
เลยก็ว่า
มันมีอยู่มันมีกับคนเก่าอยู่แล้ว
บ่แม่นตันเนี่ยคนสุดท้ายท้ายสุดบ่
เลิกกันไปแล้ว แม่น
เฮ้ย
เตย
เตยน่ะเมียเขา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลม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 
แม่เตยลูกตาล ลูกตาลนั่นเป็นคนสุดท้องอีเดียบ่เฮ้ยหรือมีน้อยก็หันอีกอยู่
ไอ้ไง
อย่าคืน <laughs> โอ้โห
ยังก่อนได้ ฮะสู้หมอใดก็ตายเลยนี่
ได้เมียแล้วเมียมันลูกมันตายไหม
บัดนี้อัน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 ผู้ว่าเสียชีวิตนี่เป็นหลานให้ลูก
หลาน
หลาน ลูกคนที่เท่าไหร่
ลูก
ลูกบักสู้นี่ตาย
ลูกคนแรก
ใหญ่ปานใดลูก
ลูกของลูกคนแรก
อายุอะไรปานไหนเอ้ย
หน่วยมันจะเกือบสามสิบเลยเนี่ย
แม่งเฮ้ยจำเจ้ารถลูกชายไงมัน อ้าวบ่ไปต่อเลยพี่น้องครับ
ไปครับสวัสดีครับ
หยอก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 
เดี๋ยวจะในผมก็มา
ที่นี่ฝากไว้เท่านี้
แล้วพอกันไหมคลิปหน้าครับ
ครับขอบคุณแม่ครับ
สำหรับคลิปนี้อะไรนี่สบายดีพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ